สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ลูกค้าเป็นรถที่บอยรถบ้านต้องมีติดไว้เลยนะคะ ลูกค้าทั้งโฉมของเขานะคะ แล้วก็เรทผ่อนของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะสบายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ เป็นตัว G นะ เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ลูกค้าเป็นโฉมที่ขายดีมากๆเลยนะคะ เรทผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นนะสำหรับคันนี้ค่ะ ด้วยไฟหน้าของเขานะคะจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวถังสีบรอนซ์นะคะ ลูกค้าเป็นสีที่ดูสบายตามากๆเลยนะคะ ยางสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ดอกยางยังคมๆอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถัดมาในส่วนของด้านบนค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมกระจกนะคะ ระบบอำนวยความสะดวกนะคะที่ Toyota Yaris คันนี้ให้มานะคะ คือระบบ Smart Keyless นะคะลูกค้า เวลาที่ลูกค้าเนี่ยเอากุญแจไว้ในกระเป๋านะคะลูกค้าแล้วก็สามารถปลดล็อกรถหรือล็อกรถได้จากปุ่มตรงนี้เลยนะคะ จะมีมาให้กันถึงสองด้านนะคะ จะมีทั้งด้านคนขับแล้วก็ด้านผู้โดยสารนะคะ ลูกค้า องศาต้องอยู่ในรัศมีใกล้กับตัวรถนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะคะ ไฟหลังค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะลูกค้า ในส่วนของน็อตด้านหลังนะคะ ทั้งสองด้านไม่มีรอยไขเลยนะคะ ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้ายังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะ แล้วก็มีพื้นที่ในการใช้สอยได้ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะแล้วลูกค้า แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นความใส่ใจของทางโตโยต้านะคะ จะมีที่แขวนมาให้นะคะ ลูกค้า ถึงสี่ด้านเลยนะ ลูกค้าสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าหรือถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยลูกค้าสามารถพับเบาะได้นะคะ สามารถพับเบาะแยกได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงคันนี้อยู่ครบ แล้วก็ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ นี่คือด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของระบบออปชันด้านในบ้างดีกว่านะคะ ว่า Toyota Yaris คันนี้นะคะ มีระบบออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นระบบ push start นะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งห มื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะก็เฉลี่ยต่อปีก็ถือว่าใช้งานปกตินะสำหรับคันนี้ค่ะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของคอนโซลกลางนะคะลูกค้าเครื่องเล่นความบันเทิงให้มาแบบครบครันนะคะโอ้โหแอร์เย็นมากๆเลยนะเพราะว่าแอร์ตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นระบบดิจิตอลนะคะลูกค้าเป็น เป็นระบบออโต้นะคะสำหรับคันนี้นะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะในส่วนของเบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดินด้ายด้วยสีส้มแล้วก็จะมีลวดลายในส่วนของตรงกลางนะคะเพดานด้านบนค่ะลูกค้าจะเป็นสีดำนะคะลูกค้าสะอาดสบายตามากๆเลยนะในส่วนของด้านหลังนะคะลูกค้าเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยได้ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะขับขี่นะคะลูกค้าคันนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่เป็นรถคันแรกนะคะลูกค้าหรือว่าจะดูไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ไว้ใช้นะคะคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะคะลูกค้าเป็นไงกันบ้างคะกับคันนี้นะคะสวยสะดุดตามากๆเลยนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมได้ที่บริเวณสาขาเพชรบุรีเลยนะคะของเรามีทั้งหมดสี่สาขานะคะจะมีเพชรบุรีชะอำหัวหินและก็ราชบุรีนะคะหรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกนะคะลูกค้าสามารถติดต่อช่องทางออนไลน์ของเราได้ก่อนนะคะของเรามีทั้งหมดห้าเพจนะคะจะมีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะถ้าลูกค้าไม่อยากพลาดรถสวยๆเข้าใหม่นะคะฝากติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีไว้ด้วยนะคะฝากกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะลูกค้าสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้า Toyota Yaris นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว G นะคะปี สองพันสิบหก นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ